สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับมาอัปเดตข่าวกันนิดนึงครับหลังจากในงาน WWDC เนี่ยแล้วก็ทิ้งช่วงมายังไม่ได้อัปเดตข่าวอะไรกันเลยนะครับวันนี้มีหลายข่าวน่าสนใจนะครับเริ่มต้นอันแรกเลยเนี่ยที่อยากพูดถึงก็คือตัวเครื่อง iMac ที่หลายคนเนี่ยโอ้โหอยากจะให้มันอัปเดตตัว CPU สักทีนะครับแล้วก็จังหวะคาบเกี่ยวในงาน WWDC เนี่ยมันเป็นจังหวะที่Apple ประกาศเรื่องเกี่ยวกับตัว Apple CPU ใช่ไหมครับทีนี้ก็แบบโอ้ยลังเลว่าจะแบบยังไงดีจะรอเครื่องดีไหมเอาเป็นว่าตอนนี้ครับตัว iMac เนี่ยคือถ้าเข้าไปดูในหน้าเว็บ Apple นะครับในส่วนของอย่างของ apple.com/th เนี่ยเราเห็นได้ว่า ในเว็บ Apple จะขึ้นเลยว่าระยะเวลาการส่งเนี่ยจะไปส่งในช่วงเดือนกันยายนซึ่งมันผิดวิสัยผิดปกติมากแล้วก็ระยะเวลาที่ขึ้นเดือนกันยายนเนี่ยเป็นมาประมาณ2อาทิตย์ละเท่าที่ผมสังเกตตอนแรกก็นึกว่าแบบอันมี error หรือเปล่าปรากฏว่าเปล่าครับตรงเนี้ยมันเป็นสัญญาณแรกเลยครับว่า <coughs> ตัว iMac ที่จะเป็นโฉมที่ใช้ CPU Intel ในปี 2020 เนี่ยกำลังจะออกมาเร็วๆนี้แล้วนะครับประกอบกับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบนเว็บ Geekbench ครับอยู่ดีๆ มีข้อมูลเกี่ยวกับตัว iMac ลึกลับ ที่มันยังไม่มีวางจำหน่ายเนี่ยขึ้นไปบนเว็บ Geekbench นะครับซึ่งตัวข้อมูลที่ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นตัว iMac ที่ใช้ตัว CPU Core i9 นะครับแบบ 10 Core ตรงเนี้ยมันคือตัว CPU รุ่นใหม่ในปี 2020 นี่แหละทีเนี้ยมันก็เลยทำให้เห็นว่าเดี๋ยวเร็วๆเนี้ยตัวของ iMac เนี่ยที่จะเป็นตัว CPU Intel เนี่ยที่จะใช้กับเครื่อง Mac เนี่ยเป็นรุ่นสุดท้ายเนี่ยกำลังจะออกมาแล้วนะครับตรงนี้คำถามคือมันจะแรงได้เท่าไหร่นะครับผมเข้าไปดูข้อมูลตรงนี้เนี่ย ตัวความแรงของตัว CPU Core i รุ่นที่ 10 ตอนนี้เนี่ยที่ใส่ใน iMac ที่มันขึ้นไปเนี่ย คะแนน benchmark ออกมาในส่วนของตัว Multi Core เนี่ยผมว่ามันแรงทีเดียวนะครับก็คือถ้าเอาแค่คะแนนอย่างเดียวเนี่ย มันแรงกว่าตัว iMac Pro 8 Core ที่ผมใช้อยู่ตรงนั้นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ส่วนอื่นๆเนี่ย ว่าแบบเราจะต้องไปเปลี่ยนเป็น ตัวของ SSD ไหมเพราะว่าถ้ายังใช้ Fusion Drive อยู่เป็น base แล้วแบบนี้เนี่ยตัวเครื่องถ้าจะซื้อเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนเป็น SSD ไหมอันนี้ต้องไปรอดูกันตอนที่มันออกมาแล้วตรงนั้นนะครับส่วนว่าจะซื้อตัว iMac Intel ที่กำลังจะออกนี้ดีไหมนะครับอันนี้ผมว่าถ้าจำเป็นที่จะต้องใช้อันนี้พูดเหมือนเดิมเลย pattern เดิมเลยคือถ้าจำเป็นต้องใช้ก็คือซื้อครับอย่าไปรอคือถ้าจะรอเนี่ย ถ้าจะรอตัวเครื่องที่เป็น Apple CPU เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณต้องมีเครื่องที่มันพอจะใช้งานได้ไปยาวๆเนี่ยอีกประมาณ 12 เดือนเพราะว่าลองคำนวณดูว่าถ้า Apple ออกตัว Apple ตัว iMac ในปีนี้เนี่ยที่เป็น CPU Intel เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แค่ 6 เดือนอะมันอาจจะต้องรอประมาณ 10-12 เดือนแล้วค่อย ออกตัว iMac ที่เป็นตัว Apple CPU ในตอนนั้นนะครับ อันนี้เนี่ยก็ให้เป็นข้อมูลกันไว้ว่า ถ้าจะซื้อใช้งานจำเป็นที่ต้องซื้อใช้งานเนี่ยก็ซื้อครับ แต่ถ้ามีเครื่องที่พอจะใช้งานได้แล้วยืดไปได้อีกประมาณ 12 เดือนเนี่ย อันเนี้ยถ้าจะรอก็คือรอได้ครับกับตัว iMac ที่ใช้ Apple CPU ครับ ข่าวถัดมาที่อยากพูดถึงนะครับ ก็จะเป็นเรื่องโปรโมชั่น Back to School ของ Apple นะครับ หลังจากที่ในอเมริกาเนี่ยจัดไปก่อน แล้วก็คนที่อยู่ในไทยก็แบบโหทำไมมันไม่มีโปรโมชั่น Back to School ที่ได้ตัวหูฟัง AirPods ฟรีบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวโปรโมชั่น Back to School นะครับก็คือ Apple นำมาในไทยแล้วนะครับ ก็คือถ้าซื้อเครื่อง Mac กับตัวของ iPad เนี่ยที่เป็น education price ของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยจะได้แถมตัวของ AirPods 2 ฟรีเลยนะครับ หรือถ้าจะได้อยากได้ตัวของ AirPods 2 ที่เป็นตัว wireless case เนี่ยอันนี้ก็เพิ่มตังค์อีกพันกว่าบาท หรือถ้าจะเอาเป็นตัว AirPods Pro เนี่ยผมก็จะว่าเพิ่มตังค์อยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทเนี่ยก็จะได้เป็นตัว AirPods Pro ไปเลยตรงนี้ ใครที่กำลังเล็งๆอยู่แล้วว่าจะซื้อเครื่องเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าตัวของ iMac มันจะออกมาทันไหมถ้าออกมาทันเนี่ยก็ลองดูว่าซื้อถ้าใครเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วซื้อ education price เนี่ยก็จะได้ตัว AirPods ฟรีไปเลยตรงนี้ก็ลองดูกันนะครับ แล้วก็ถัดมาที่อยากมาอัปเดตเกี่ยวกับตัวข่าวคราวของตัว iPhone 12 เนี่ยตอนนี้ตัว iPhone 12 ผมว่าข่าวมันค่อนข้างนิ่งแล้ว แล้วก็ถ้าดูในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็นตัวโมตัวแบบ ตัวจำลองเครื่องจำลองเนี่ยออกมาตัวเครื่องอะไรเนี่ยดีไซน์ก็เหมือนกันกับที่เราคุยกันมาเรื่อยๆตั้งแต่ต้นปีนะครับที่แบบตัวขอบเครื่องจะกลับไปใช้เป็นแบบลักษณะที่เป็นสันเหลี่ยมๆเหมือนกับในยุคของ iPhone 4 iPhone 5 อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เรื่องหน้าจอก็น่าจะเป็นไปตามนั้นครับก็คือตัวจอใหญ่สุดเนี่ยตอนนี้ มันคือตัวไซส์จอที่เป็น 6.7 นิ้วแล้วก็รองลงมาเนี่ยมันจะเป็นตัว 6.1 นิ้วตรงเนี้ยพอเอามาเทียบกับตัวเครื่องเดิมอะไรเงี้ย เท่าที่เห็นจากหลายๆยูทูบเบอร์ที่ทำกันเนี่ยตัวไซส์ 6.1 นิ้วเทียบกับตัวไซส์ปกติของตัว iPhone 11 Pro ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ ขนาดไม่ได้ต่างกันเลยครับมีขนาดใกล้เคียงกันมากแต่คือความยาวความสูงของตัวเครื่องเนี่ยของหน้าจอเนี่ยมันเพิ่มอีกนิดหน่อยตรงนี้น่าสนใจมากนะครับซึ่งถ้าในปีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าผมจะกลับไปสนใจตัวเครื่อง iPhone 12 Pro ที่เป็นตัวไซส์หน้าจอ 6.7 นิ้วอยากรู้ว่าหน้าจอเนี่ยพอมันใหญ่ขึ้นไปอีก step หนึ่งเนี่ยมันจะแบบอลังการสักแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สนใจครับแล้วก็ถัดมาที่เกี่ยวข้องกับตัว iPhone 12 เนี่ยแล้วก็พูดถึงกันในช่วงหลายอาทิตย์นี้เนี่ยว่าตัว iPhone 12 เนี่ยจะไม่มีตัวของหูฟัง กับตัวอะแดปเตอร์แถมมาให้โอ้โหตอนแรกที่เห็นข่าวก็แบบโอ้คนด่าแบบด่ากันเละเทะครับแน่นอนผมก็แบบคือถ้าไม่แถมจริงๆเนี่ยก็แบบโห Apple มันจะโหดร้ายเคี้ยวแบบเคี้ยวลากดินไปไหนนะครับเหตุผลถ้าจะไม่แถมเนี่ยมันเป็น2ส่วนครับตอนแรกๆเลยเนี่ยที่มีข่าวอันนี้เนี่ยผมยัง 50-50 ก็แบบ พูดถึงว่าตัวต้นทุนของตัวเครื่อง iPhone 12 เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของตัวชิป 5G อันเนี้ยมันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผล <coughs> อาจจะเป็นเหตุผลว่า Apple เนี่ยจะไม่แถม ตัวอะแดปเตอร์อะไรอย่างนั้นรวมถึงหูฟังแบบมีสายด้วย ซึ่งหูฟังแบบมีสายอ่ะมันเป็นที่ไม่แถมเนี่ยมันอาจจะเป็นเทคนิคการตลาดที่ ไปผลักดันยอดขายตัวของหูฟัง AirPods อะไรลักษณะนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ถัดมาช่วงหลังๆอ่ะ <coughs> มันก็เริ่มมีข่าวว่าที่ไม่แถมเนี่ยเพราะว่า Apple อ่ะทำ survey แล้วว่าคนอ่ะไม่ค่อยได้ใช้ของที่แถมมาในกล่อง เพราะว่าถ้าใช้ iPhone มานานเนี่ยเท่ากับว่าคุณมีอะแดปเตอร์คุณมีตัวหูฟังอะไรอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่รู้จะแถมมาทำไมก็เหมือนว่าถ้าอย่างนั้นฉันลดต้นทุนไปดีกว่า ตรงนี้ก็คงต้องรอดูกัน แต่ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ Apple จะไม่แถมตัวหูฟังกับตัวอะแดปเตอร์มานะครับตรงนี้ใครที่กำลังเล็งซื้อ iPhone 12 เนี่ยก็เตรียมตัวตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งพอมันมีข่าวนี้ออกมาปุ๊บกลายเป็นว่าแป๊บเดียวนะครับ เมื่อไม่กี่วันเนี่ยก่อนที่ผมจะทำวิดีโอนี้เนี่ยก็คือมีข่าว Samsung ออกมายืนยันแล้วว่า โทรศัพท์ Samsung ในอนาคตเนี่ยก็จะไม่แถมตัวอะแดปเตอร์เหมือนกัน อันนี้ก็แบบอ้าวนี่เขาคุยกันมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย หรือเขาไปจับมือกันแบบว่าฉันออกข่าวนี้ก่อนเดี๋ยวเธอมีข่าวนี้ตามมาหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจว่ากลายเป็นว่า บริษัทที่เป็นโทรศัพท์มือถือแบรนด์ใหญ่ๆ กลายเป็นว่าจะไม่แถมพวก accessory อีกต่อไปแล้วเนี่ยเป็นแบบพวกรุ่นท็อปๆเนี่ยจะไม่แถมแล้วก็ถ้าแบบนั้นเนี่ยอย่างเช่น Samsung ที่มีรุ่นรองๆลงมาเนี่ยเขาจะยังแถมอยู่ไหมอันนี้น่าสนใจมากครับ ส่วนคำถามสำคัญเกี่ยวกับตัว iPhone 12 นะครับว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีข่าวว่าเดี๋ยวจะเลื่อนบ้าง เดี๋ยวจะไม่ได้แบบเปิดตัวกันยายนเดี๋ยวจะขาย late จากเดิมนะฮะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ของโควิดที่กำลังเกิดขึ้นในโลกเราตอนนี้เนี่ยแล้วก็ประกอบกับว่าช่วงนี้มันมีข่าวที่พูดถึงว่าเรื่องการผลิตของ iPhone เนี่ยจะ delay ทีเนี้ยถ้าในมุมผมผมรู้สึกว่า ช่วงการเปิดตัวน่าจะยังเป็นช่วงเดือนกันยายนเหมือนเดิมแต่เรื่องชิปเรื่องการจัดจำหน่ายส่งของเนี่ยถ้ามันจะ late เนี่ยมันก็จะไป late ตรงนั้นแต่เรื่องการเปิดตัวเนี่ยผมว่ายังเป็นกันยายนเหมือนเดิม เพราะถ้าดูจากที่ Apple พยายามทำอยู่ตลอดเนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงช่วง WWDC เนี่ย Apple ยังเป็นแผนเดิมเกี่ยวกับเรื่องการมีงานอะไรเงี้ยการเปิดตัวของการขายของเขาเนี่ยก็ยังเป็นคล้ายๆเดิมหมดตรงนั้นนะครับ อันเนี้ยผมเลยคิดว่าอย่างนั้นใครที่กำลังสนใจตัว iPhone 12 นั้นเนี่ยก็จับตาเรื่องนี้กันมาให้ดีครับ สำหรับตัวกล้อง EOS R5 นะครับที่ Canon เพิ่งประกาศเปิดตัวเป็นทางการรวมกันถึงตัว R6 ก็ถือว่าเป็นกล้องที่น่าสนใจดีทีเดียวเดี๋ยว เฮ้ยอันนี้สับสนแล้วไม่ใช่มาคุยเรื่องกล้องนี่กลับไปคุยเรื่องข่าวก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องกล้องครับโทษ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 เมื่อกี้ผิดข่าวไปหน่อยช่วงนี้กำลังอินกับตัวกล้อง EOS R5 กับตัว R6 ที่ Canon เพิ่งออกใหม่นะครับอันนี้เดี๋ยวมาเข้าข่าวนี้กันก่อนนี่เป็นข่าวสำคัญเลยแล้วก็ผมว่ามันน่าจะมีมูลอะไรบางอย่างที่อยู่ดีเนี่ยผมเข้าไปตั้งค่าบัตรเครดิตใน Apple Pay ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ย สำหรับคนที่ไม่ได้ตามก็คือ Apple Pay เนี่ยปกติก็คือเราเป็นที่ทราบกันดีว่ามันยังไม่มาในไทย แล้วก็เวลาที่เราเข้าไปในส่วนของตัว Apple Pay เนี่ยแล้วเราจะเข้าไปตัว Add Card หรือเพิ่มบัตรเข้าไปเนี่ยถ้าเลือก Regional เป็น Thailand เนี่ยมันจะไม่สามารถเข้าไปตรงนั้นได้ มันจะขึ้นเตือนมาตั้งแต่หน้าแรกเลย ยังไม่ได้ทันแบบเข้าไป set up บัตรเลย มันจะขึ้นเตือนว่าเนี่ยประเทศ you อ่ะยังไม่มียังไม่รองรับยังเข้าไปตั้งค่าไม่ได้ แต่ตอนนี้ครับมันกลายเป็นว่า พอผมเข้ามาในตัวของ Setting แล้วเข้ามาในเมนู Wallet and Apple Pay เนี่ยซึ่งเมนูเนี้ย ถ้าใครที่ดูแล้วแบบโหลุกลี้ลุกลนแล้วเข้าไปดูแล้วไม่มีเนี่ยอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่ามันจะต้องเคยผ่านการแบบ set up ตัวบัตรเนี่ยเข้าไปก่อนอย่างเช่นผม set up ตัวบัตร Octopus เข้าไป ผม set up ตัวบัตร Suica เข้าไปเนี่ยมันถึงมีเมนูนี้ปรากฏขึ้นมานะ แล้วตอนนี้พอกดเข้าไปเนี่ยแล้วก็กดตัว add card หรือเพิ่มบัตรเข้าไปเนี่ยผมจะสามารถเข้าไปเพิ่มบัตรเครดิตตรงนี้ได้ เพียงแต่ว่าผมลองไป 3 2 2 3 2 3 ใบบัตรเครดิต ก็ยังคือมันไปถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะก็คือใส่บัตรใส่เลขบัตรใส่วันหมดอายุใส่ตัวเลขข้างหลังบัตร 3 ตัวอะไรอย่างนั้นน่ะมันกลายเป็นว่าพอมันใส่ได้แต่คือมันยังไม่สามารถ activate บัตรขึ้นมาได้นะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือมันมีความน่าสนใจว่าทำไมมันถึงหลุดเข้ามาตั้งค่าที่หน้านี้ได้ ทั้งที่ผมตั้ง regional เป็น Thailand อันเนี้ยก็ไม่อยากจะ เรียกว่าสร้างความแตกตื่นว่าเดี๋ยวมันจะมา เพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันมีมูลแค่ไหน แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความคืบหน้าที่ทำให้ผมเข้าไปตั้งค่าแบบนี้ได้ ใครที่เคย add บัตรตัว Suica เข้าไป ในตัวของ iPhone ใครที่เคย add บัตร Octopus เข้าไปใน iPhone เนี่ยลองเข้าไปเล่นกันดู แล้วลอง add บัตรเครดิตที่มีอยู่ในกระเป๋าก็ดู add บัตรเดบิตอะไรเงี้ยลอง add กันดูว่าเข้าไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือในหน้าแรก <coughs> ของการ set up เนี่ยถ้าตามปกติถ้าเป็นของทางญี่ปุ่นเขาก็จะเป็นตัวบัตรเครดิตที่เขารองรับมันก็จะวนๆบัตรวีซ่าบัตร JCB อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยของไทยแล้วก็ผมเข้าไปดูของมาเลเซียที่ยังไม่มีด้วยเนี่ยตัวหน้าบัตรที่มันวนๆมันจะเป็นตัว Visa Master แล้วก็ไอตัว Discover อันนี้ตัดไปเพราะว่าในบ้านเราไม่มี แล้วก็บัตรที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือตัวบัตรที่เป็นบัตรเครดิต Union Pay มันขึ้นมาที่หน้าแรกด้วย ตรงนี้อาจจะมีข้อมูลที่บ่งชี้แล้วกันว่าดีไม่ดีเนี่ยบัตรเครดิตที่เป็น Union Pay ก็อาจจะรองรับการใช้งานของตัว Apple Pay ได้ด้วยตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลกันไว้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย ของตัว Apple Pay เนี่ยเราจะรับรู้กันว่ามันจะเป็นการแตะบัตรเครดิตแบบแตะตัวโทรศัพท์ไปปี๊บๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ในส่วนของตัว iOS 14 เนี่ยก็คือเขามีการค้นพบโค้ดครับว่า Apple เนี่ยกำลังจะเปิดใช้ตัว Apple Pay เนี่ยกับตัวที่เป็นตัว barcode ทั้งแบบ 2D barcode กับตัวที่เป็น QR code ตรงนี้เนี่ยก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่า ถ้าตามที่เรารู้กันเนี่ยครึ่งโลกที่เป็นตะวันตกเขาจะนิยมใช้ไอ้ปิ๊บปิ๊บที่เป็นตัว Apple Pay ที่เป็นแบบแตะTouch and Pay ของตัว Visa PayWave ลักษณะนั้น แต่ในตลาดจีนเนี่ยจะนิยมแล้วก็เป็นตลาดใหญ่มากจะนิยมตัว QR code ซะมากกว่านะครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ย ก็คือ Apple เนี่ยทำมาเซิร์ฟในจีน แล้วก็ในฝั่งของ เอเชียที่หลาย ๆ ประเทศรวมถึงในไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยบ้านเราน้ำหนักการใช้งานตัวแบบที่เป็นe-wallet อะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเทไปทางตัว QR code ลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจมากว่า หลังจากที่ตัว iOS 14 เปิดตัวเป็นทางการเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะใช้ได้เลยไหม แล้วก็ลุ้นกันว่ามันจะมาไทยในเร็วๆนี้หรือเปล่าครับ โอเคครับสำหรับข่าวทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยก็เป็นช่วงที่ของหลาย ๆ อย่างเนี่ยเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันกำลังออกใหม่อยู่เรื่อย ๆ นะครับ ถ้าไล่มาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยอย่างในเรื่องกล้องก็ ต้นปีก็จะเป็นตัวกล้อง Fujifilm X-T4 ที่ออกมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ ตัวของ Canon EOS R5 เนี่ยหรือ R5 เนี่ย Canon Preview มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วก็ไล่มาถึงเนี่ยจนสุดท้ายก็คือตอนนี้ออกแล้วนะครับ ก็คือออกเป็นตัว Canon EOS R5 กับตัว R6 แต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปว่ากัน แล้วก็สุดท้ายที่กำลังเป็นที่เพ่งเล็งว่าจะต้องออกมาเร็วๆนี้เนี่ยก็คือในกล้องของ Sony ที่น่าจะต้องเป็นรุ่นที่มาแทนตัวSony A7S Mark II นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ทุกคนก็รอกันดูว่าทาง Sony เนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่า Canon มาโหจัดเต็มมากมาแบบสุดมากนะครับ ตัว R5 หรือตัว R5 เนี่ยมันถ่ายได้ถึง 8K อะไรอย่างเงี้ยตัวในส่วนของวิดีโอทีนี้ทุกคนก็รอดูว่า Sony จะมีอะไรมางัดกับตัว EOS R5 นะครับ แล้วก็ถ้าไม่นับในส่วนของตัวกล้อง mirrorless เนี่ย มันก็จะเป็นตัวกล้องที่เป็นกลุ่มของ Cinema ที่อันเนี้ยก็คือฮาหวือหวาเหมือนกันในกลุ่มคนที่อยากได้กล้อง Cinema ในราคาประมาณสัก 200,000 กว่าบาทเนี่ย ก็จะมีกล้อง Red Komodo 6K ที่กำลังจะออกมาเร็วๆนี้ ซึ่งตัว Red Komodo 6K เนี่ยผมตามข่าวมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วก็ไล่ดูมาเรื่อยๆ จนตอนนี้เห็นตัวรูปร่างทาง Red ส่งให้ผู้กำกับหลายคนได้ใช้และเห็นภาพเห็นอะไรแล้ว อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพียงแต่ว่า เท่าที่เช็คราคาในไทยเข้าใจว่านะครับ ตัว Red Komodo เนี่ย มันน่าจะราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 201,000 2ถึงประมาณ 203,000 โดยประมาณราคาเมืองนอกมันจะอยู่ที่ 6,000 US ดอลลาร์ที่เขาเก็งๆกันอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็คงใครสนใจตัวกล้อง Red Komodo ก็คงต้องรอให้ Official เนี่ยเขาประกาศในเมืองนอกแล้วเดี๋ยวในไทยคงรับจองอะไรงั้น ก็รอดูกันสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมลืมบอกว่าผมใช้ตัวกล้อง Sony ZV-1 ในการถ่ายนะครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ